สรุปสั้นๆ เกี่ยวกับอาคารกรุงเทพทัศนา หรือว่าตึก 5 ที่วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพนะครับ ตึกนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตึกเรียนเฉยๆนะ แต่เป็นเหมือนศูนย์กลางชีวิตนักศึกษาเลย เพราะว่ารวมหลายอย่างสำคัญสำคัญเอาไว้ในที่เดียวเลยครับทำให้คึกคักตลอด มาดูกันว่ามีอะไรเด่นๆบ้าง อย่างแรกเลยนะ คือที่นี่เป็นที่ตั้งของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตรงนี้แหละที่เขาช่วยปั้นนักศึกษาที่อยากมีธุรกิจของตัวเอง อย่างที่ 2 ก็คือ โรงอาหารหลักของวิทยาลัยเลย แหล่งเติมพลัง จุดนัดเจอประจำของทุกคนว่างั้นเถอะ ต่อมา อันนี้ก็สำคัญ เป็นที่ทำการหลักของแผนกวิชาการท่องเที่ยว ใครเรียนสายนี้นี่คือรู้เลย ต้องมาตึกนี้ สุดท้ายก็คือแผนกวิชาภาษาต่างประเทศ ก็ใช้ที่นี่เป็นศูนย์กลางการเรียนการสอนเหมือนกันครับ สรุปก็คือ ตึกกรุงเทพทัศนานี่แหละ เป็นเหมือนหัวใจของวิทยาลัยเลย ที่รวมทั้งเรื่องธุรกิจ การเรียนเฉพาะทาง แล้วก็เรื่องกินอยู่ประจำวันไว้ในที่เดียวจริง ๆ